คลิปนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ ฮ่าฮ่านี่แน่ หน้าขยักขยงหนวกหูเว้ย ฮ่าฮ่าเฮ้
นี่นายเล่นบ้าอะไรของนายเนี่ย
สวยเลย โอ้ย พักสักหน่อยก็ยังดีฮะเอาล่ะเราจะไปกระทืบไอ้พวกเวรนั่นกัน นี่เปิดสักที รู้อยู่แล้วนะ ฮึบ เรียบร้อยแล้วทำได้ดีมาก งั้นก็ ลุยกันเลย ฮะ โย่หวัดดี หุบปากไปเลย เฮ้ย ตายซะ ให้ตายสิเยอะสวัสดยากเลยไอ้ไรค่ะ ประตูต่อไปเข้ามาเลยเออข้างหลังนาย อะไรเหรอ ข้างหลังท่านมีอะไรเหรออ๋อ อะไรเนี่ย ให้ตายสิจะมาไม้ไหนอีกล่ะเนี่ย
หน่อยนะแก
อะไรนะ ไอ้เวรนั่น คิดจะทำอะไรอีกแน่นะ หน่อยแน่ อะไร อย่าเสียงดัง อะไรอีกล่ะเนี่ย ฮะ ขอบคุณ สวยแล้ว ไอ้เวรเอ้ย อย่าเลยเว้ย ให้ตายสิ ขอบคุณ ขอบคุณมากฮะ เดี๋ยวฉันจัดการเอง เออ หน่อยแน่
บ้า
ให้ตายสิ บ้าเอ้ย ไม่ หน่อยนะแก ไอ้เวรเอ้ย ให้ตายสิ เขากำลังจะตาย นายต้องมีชีวิตรอด ต่อไป รับนี่ไป ลาก่อน หลับอย่างสงบนะพวก เอาล่ะ ไอ้พวกเวร แต่ต้องชดใช้ ฉันจะทำให้แก หายไปจากโลก ใบนี้